อ่ะตอนนี้ธรรมสัญจร นี่อะไรข้าวโพด
ค่ะ
เอามาจากไหน
ไปซื้อเขามา
อ๋อไปซื้อเข้ามา
เลี้ยงไก่
อ๋อซื้อ ซื้อมาเลี้ยงไก่ ไอ้ ไอ้โยมเดี๋ยวโยมมานี่หน่อย ตอนนี้โยมอยู่กันกี่คนบ้านนี้เอาเอาเฉพาะบ้านโยม
สี่สี่คน
สี่คนนะมีมีใครบ้าง
พี่ชาย
พี่ชาย
แล้วก็แม่แล้วก็พ่อ
แม่ อ๋อบ้านหลังนี้นะ
ค่ะ
แล้ว มีใครได้ทำงานทำการยังไงบ้าง
ไม่ได้ทำสักคนเลยสี่คน
เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวคุยกันหน่อยแล้ว
จ้ะ คนนั้นเป็นมะเร็งลำไส้
อ๋อพี่ชายเป็นมะเร็งเหรออ๋อเดี๋ยวไปดู
นอนอยู่ข้างใน
อ๋อ มีป่วยคนหนึ่ง อ๋อมีคนแก่สอง
ของแก่สอง
แล้วก็ป่วยแล้วก็โยมถ้าเขาต้องมาคอยดูแล อ๋อ เป็นมะเร็งเหรอ ขอเข้าไปหน่อยนะ อ๋อ ป่วยนานหรือยัง
สามสี่เดือนแล้วครับ
อ๋อเพิ่งเป็นเหรอสามสี่เดือนอ๋อ เป็นอะไรเหรอ
เป็นผ่าตัดเนี่ย
นั่นเป็นอะไรผ่าตัด
มะเร็ง
มะเร็งเหรอ อ๋อ แล้ว ตอนนี้ ลุกเดินอะไรได้อยู่ปกติไหม
เดินได้
ยังยังเดินเดินได้ แล้วทานข้าวได้ไหม
ได้มั่งไม่ได้มั่ง
อ๋อ
ไม่ค่อยไม่ค่อยหิว
อายุเท่าไหร่ตอนนี้
หกสิบห้า
หกสิบห้า มะเร็งนี่เป็นมานานอย่าง
เพิ่งเป็น
เพิ่งเพิ่งเป็น แล้วก็ผ่าเลยเหรอพอเป็นปุ๊บ
ผ่า
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ปกติดี
แล้วแรงมีไหม
ก็พอเดินได้
พอเดินได้เนาะ แล้วทีนี้เงินทองเอามาจากไหนที่ที่ที่ต้องใช้
บัตร คนแก่
เอาได้หกหกร้อยนั่นเหรอ
ครับ
โอเคนะเดี๋ยวจะมาไปคุยข้างนอก ก่อน นี่คือคนป่วยผ่าตัดเป็นมะเร็งอายุหกสิบห้าใช้เงินคนชรา อ้าว อ๋อนี่เหรอ
คนนี้พี่ชาย
อ๋อพี่ชายไม่ใช่แล้วแล้วใครที่อยู่จะโยมคนที่ว่าสี่คนตา
ตานอนอยู่นู่น
อ๋อไปไปนอนเอาเอาเอาเก้าอี้มานั่งนี่ก็ได้นะเดี๋ยวจะได้คุย ก็ อาโยมนั่งเก้าอี้ตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวอาตมานั่งตัวนี้แล้วโยมนั่งตัวนี้อ่า ขยับเข้ามาอีกหน่อยไกลไปเออ ขยับเข้ามาอีกเข้าอีกพวกมันมันไกลก็เออเออพอ ตกลงโยมพี่ชาย
ค่ะ
ก็ป่วยเป็นมะเร็ง
ค่ะ
เป็นมะเร็ง
ลำไส้ค่ะ
ลำไส้ แล้วก็ผ่าตัด
ค่ะ
ตอนนี้ก็ไม่มี รายรับอะไรนะ
ไม่มีเลยอยู่กันสี่คน
ตกลงก็คืออยู่กับแม่
แม่พ่อพี่
อยู่กับพี่อยู่กับพ่อแล้วก็โยม
ค่ะ
ทีนี้ แล้วโยมมีรายรับมาจากไหนบ้าง
ก็ได้เงินผู้สูงอายุค่ะ
สูงอายุของแม่
ของแม่ของพ่อ
กับพ่อ
ค่ะ
เท่าไหร่อายุเท่าไหร่แล้ว
พ่อแปดสิบแปดแม่แปดสิบสามแปดสิบสี่ยังไม่เต็มเต็มตุลา
อ๋อแปดสิบกว่า
จ้ะ
แล้วโยมเท่าไหร่อายุ
หกสิบ
แล้วก่อนนั้นทำอะไร
ตอนนั้นก็ค้าขาย
อ๋อค้าขายขายอะไรกันนะ
ขายขนมขายช่วยเขาขาย
อ๋อ ขายขนม
ค่ะ
ถ้ากับว่าโยมคอยดูแล
ใช่ค่ะ
คนป่วยกับ พ่อแม่
พ่อแม่ค่ะแล้วก็มีพี่ชายช่วย <laughs> คนเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
ไปขับรถพาไปหาหมออะไร
เธอ อ๋อแต่ พี่ชายก็อยู่อีกหลังหนึ่ง
อยู่อีกหลังนึง
แล้ว รายรับหลักๆก็
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มี แล้วพอกินเหรอนี่
ก็พอค่ะบางทีหลานก็ให้มั่ง
พอ อ๋อมีหลาน
ค่ะ
เขาเขาเขาให้บ่อยเหรอเยอะป่ะ
ช่วย ก็เป็นบางครั้งอะค่ะ
ทีนึงเยอะไหม
ห้าร้อยอย่างเงี้ยพันหนึ่งแล้วแต่
อ๋อ เป็นเป็นเป็นเดือนเดือนเลยหรือว่า
บางครั้งค่ะ
อ๋อ
บางครั้ง
ไม่ได้กะเกณฑ์ใช่ไหม
ค่ะไม่ได้กะเกณฑ์ นั่งเฉยๆ <laughs> แกเป็นสมองเสื่อมไม่รู้อะ
อ๋อแม่สมองเสื่อม
จ้า พ่อก็สมอง จำลูกไม่ได้สักคน
ฮะ
จำลูกก็ไม่ได้
จำลูกไม่ได้
<laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นเลย
และ
อืม
จำไม่ได้แต่ก็ก็ยังรู้เรื่องอยู่บ้าง
รู้เรื่องบางทีก็จำชื่อได้
อ๋อ อ๋อจำชื่อได้
อืม
ชื่ออะไร ชื่ออะไรโยม
เปลี่ยน
ชื่อเปียนเหรอ
อืม
น้ำใช่ไหมถูกไหม
เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยน
แต่แกจำชื่อแกได้
แล้วสามีชื่ออะไรสามี
สามีชื่อ
เรื่องก็
สามี
สามี
ถาม
ถามพระถามว่าสามีชื่ออย่าง
สามีชื่ออะไร
อะไร
ฮะ
หลวงเปิ้ลก็บ่จักมาฮู้จักอะไรอย่างโอ้จัก
ก็หูจักยัง
จำไม่ได้
จำไม่ได้
บ้านอยู่ไหน
แล้วมีลูกกี่คน
มีลูกกี่คน ฮะ
มีลูกกี่คน
พระถามมีลูกกี่คนท่านเจ้าคนถาม
มีลูกกี่คน
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้แล้วนะ ถ้าอย่างนี้ก็เท่ากับว่า รายรับเราก็ได้แค่คนแก่ กับพี่ชายและ ของโยมที่ที่ป่วยต้องใช้เงินอะไรไหมต้องไปหาหมออะไรไหม
ก็ไปเป็นบางครั้งค่ะ
แล้วเขาก็ไม่มี
ไม่มี
รายรับ แล้วทางนู้นเขาไม่มีครอบครัวเหรอลูกเมียเขา
ลูกเขาอยู่กำแพงเพชรนู่น
แล้วเขาส่งเงินไหม
ก็ไม่ส่ง ลูกก็ไม่ได้ทำงานอะไรมั้ง
แล้วทีนี้ ค่าน้ำค่าไฟนี่ก็ต้องจ่ายไหม
ตาย
อาศัยเงินคนชราเนี่ยเนาะ
ค่ะ
เวลาถ้าขาดก็คือหลานมันก็
หลานก็ ให้มั่ง
เราต้องขอก็หรือว่าเขาให้เอง
ไม่ได้ขอ <laughs> ไม่ได้ขอหรอกบางทีเขาก็ให้แล้วแต่
แล้วหลานเขาเขาทำงานอะไร
<laughs> ทำงานใกล้ๆบ้านเนี่ยโปรโตเทคค่ะ โรงงาน
เขาเขาเขาให้ทุกเดือนไหม
ไม่ให้ทุกเดือนหรอกค่ะ
อ๋อ
แล้วแต่
แล้วแต่แต่ครั้งหนึ่งก็
ห้าร้อย
แต่ตอนนี้เรามาถามตรงๆนะ
จ้า
มีเงินติดบ้านอยู่อยู่เท่าไหร่ตอน
<laughs> มีอยู่ สองสามร้อย
สองสามร้อยแล้วต้องจ่ายอีกประมาณสักกี่วันสองสามร้อย
เดี๋ยวก็ได้บัตรคนจนแล้วพรุ่งนี้
อ๋อ
<laughs> วันที่หนึ่ง
พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้ที่หนึ่งอ๋อ
อ่า อ่า
วันนี้สิ้นเดือน
จ้ะ
อ๋อได้ได้บัตรที่ว่าสามร้อยนั่นนะบัตร
ค่ะค่ะ
บัตรประชารัฐ
บัตรประชารัฐ
แล้วมีใครมาช่วยอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
แล้วพอเราเราได้บัตรประชารัฐนี้ได้เราไปแลกอะไรซื้ออะไร
เป็นข้าวค่ะ เป็นข้าวเป็นน้ำตาลน้ำมันอะไรเนี่ยของใช้ค่ะ
แล้วในบ้านนี้บัตรได้ประมาณสักสักกี่ใบ
ได้สามคนเลย
ได้สามคนนะโอ้ก็อาศัยตัวนี้เนาะ
จ้ะ
ที่ไม่ใช่ไม่ต้องซื้อข้าวกินใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อก็ซื้อข้าวน้ำปลาก็อาศัยเงิน
ค่ะข้าวก็แพง สี่ร้อยกว่า
พอไหมเดือนเดือนหนึ่งบัตรประชารัฐที่ ที่พอ
ไม่ไม่พอค่ะ
ไม่ ค่าข้าวค่าน้ำปลาค่าน้ำมัน
จ้ะ แต่ซื้อของกินอย่างอื่นนะคะ คนแก่ <laughs> กินยาก
สองสามร้อย
อืม
เหลืออยู่ ถ้ากับว่า ขอให้มีข้าวมี
ค่ะค่ะ
กับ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 ข้าวแค่นั้นเองเนาะ
อ่าใช่
แล้วก็ไว้จ่ายน้ำไฟ
ค่ะ
แต่ก็ไม่มีเงินใช้ใช่ไหม
ไม่มี <laughs> ไม่มีรายได้
เพราะว่าโยมเขาก็ต้องดูคนป่วยอีก
ใช่
อายุ ของโยมเท่าไหร่นะเมื่อกี้อายุ
อายุหกสิบ
หกสิบใช่ไหม
เพิ่งจะได้บัตรไอ้ผู้สูงอายุ
อ๋อเพิ่งได้เนาะ
ค่ะ คนพ่อนั่นก็พาไปหาหมอบ่อยนะ
แล้ว อ๋อโยมพ่อเนี่ย
หมอนัด เพราะว่าหมอเขาบอกว่าเป็นสมองเลือดน้อยแล้วทีนี้มันเป็นจุด ที่สมองแก เป็นจุดอะไร
เลือดเลี้ยงสมองไม่ค่อยพอ
เออเลือด
สมองเลี่ยมเลือดอุดตันอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะนั่นแหละเดี๋ยวหมอเขาก็นัดไปเอ็กซเรย์
แล้ว กล้ามเนื้อเขาอ่อนแรงไหมเวลาเดิน
เลือด เนี่ยแหละเป็นขาเนี่ยเดินไม่ค่อยไหว
อ๋อ
ขาเนี่ยมันเสื่อมหมอเขาบอกว่า
อ๋อ
กินยามาสองปีแล้ว
ของของโยมพ่อนะ
ค่ะเนี่ยขาเสื่อมแต่อันนี้สมองเสื่อม
ก็ลงโยมกลายไปอยู่กับคนแก่คนคนเจ็บนะแก่เจ็บ
<laughs> อยู่กับสามคน
ก็ลอยบันไดขั้นเดียวแก่เจ็บ ตาย
เออ
แล้วได้ฟังธรรมะบ้างไหมแต่หน้าตาก็สดใสอยู่นะ
<laughs> บางทีก็ฟัง
คิดอะไรไหมชีวิตตอนนี้
ไม่ได้คิดอะไร
คิดน้อยก็ทุกข์น้อย
เออใช่
ถ้าไม่คิดเลยก็
อืม
หาความเจริญไม่ได้อีก
<laughs>
<laughs> ถ้า ให้อาตมาช่วยคิดว่า อยากให้ช่วยอะไรบ้าง
แล้วแต่ท่านเจ้าคุณค่ะ
แล้วโยมเคยรู้จักอาตมาไหม
ก็เคยดูในทีวีค่ะดูยูทูบใน
อ๋อเคยดูใช่ไหม
YouTube ค่ะ
อ๋อไม่น่าถึงเรียกเจ้าคุณอ๋อ
<laughs> ดูบ่อยบางทีเปิดเจอ
อ๋อดูบ่อย โยมแม่ก็อัลไซเมอร์
อัลไซเมอร์
พี่ชายก็ป่วยเป็นมะเร็ง
ค่ะ
ผ่าตัด โยมพ่อก็ ไม่ค่อยสบายกล้ามเนื้ออ่อนแรงกัน
ค่ะค่ะเป็นที่ขา
แล้วโยมไม่มีครอบครัวเหรอ
ไม่มีค่ะ
งั้นเอา เอาเงินมาสักสี่หมื่นไปช่วยเอาไว้ใช้นะ เพราะมีคนเจ็บมีคนแก่และโยมเองก็ ก็คอยดูแลอยู่ ลองดูสี่หมื่นนี่โยมโยมจะไปทำอะไร เนี่ย
ก็เอาไว้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะเจ้าคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ เอาไว้ใช้เพื่อเวลาเป็นอะไรคนแก่เป็นอะไรไปหาหมอบางทีก็ต้องได้เสียตังค์ไปคลินิกอะบางที
แล้วเราทำอะไรเสริมบ้างดีไหมมีเอาเงินมีทุนแล้ว เผื่อจะได้ต่อยอดได้บ้าง
มัน เนี่ยติดกับคนนี้สิ
อ๋ออ๋อ
ทิ้งไม่ได้เลย
ไม่
เผลอไม่ได้
คือคือเราทำแล้วเราส่งไปฝากร้านค้าอะไรก็ได้
เนาะทำขนม
เอออะไรก็ได้เสริมนะ
ค่ะ ค่ะ
คือไปก็คงไม่ต้องใช้เวลาเยอะ
ค่ะ
โอ้แต่แม่ก็ทิ้งทิ้งไม่ได้เลย
ทิ้งไม่ได้เลยเผลอไม่ได้เลยของให้หยิบไปมั่วเลย
เดี๋ยว อ๋อ
วางไว้ไม่ได้เลย แกชอบหยิบของแล้วถามแกแกก็ไม่รู้เรื่อง ของนี่วางไว้ไม่ได้ละ แกไปเล่นหมดช้อนกินข้าวเนี่ยใส่จนกระเป๋าขาดหมดนะ
อ๋อ ช้อนใส่กระเป๋าขาดหมด
อ่ารองเท้าเหมือนกันเนี่ยไม่ใส่ละเก็บ
เป็นมากี่ปีแล้ว
เป็นมาสามปีสี่ปีแล้ว แต่ที่แย่ๆเนี่ยสองปีเนี่ยแหละ ก็กินยาตลอดหมอเขาบอกว่ามันไม่หายให้กินยาคุมไปเฉย
แต่เงินนี้อย่าไปให้ใครยืมนะ
ๆอืม ค่ะจะเก็บไว้เวลาจำเป็นนะคะ
เก็บไว้ ใช่ชีวิตนี้ตอนนี้มัน
จะ จะเพราะไม่มีรายได้อะไร
ใช่ มันไม่มี
ค่ะ
รายรับเพิ่ม
ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวเอาวิทยุมา ญาติโยมหนึ่งนาทีนะ ของชีวิตคนเราโยมได้เห็นแล้วนะ ว่า แต่ละ ชะตาชีวิตคนเนี่ย มันมีเรื่องของกรรมวิบาก และก็ผล ที่ ติดตามเรามาแต่เราอาจจะ มองไม่เห็นเรามองแค่ ปัจจุบันชาติมันก็ถูกที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้ดูปัจจุบันแต่ปัจจุบันก็คือ สิ่งที่มีอะไร ส่งผลมา ให้เราได้ รับผลมัน ก็ก็เรื่องของนี่แหละกรรมวิบาก แต่ว่า คนมีปัญญาก็พยายาม ทำปัจจุบัน ให้ดีแล้วก็ไม่ต้องโทษอดีต อดีต มันผ่านไปแล้ว แต่ปัจจุบันเนี่ยยังอยู่กับเราฉะนั้นถ้าเราอยู่กับปัจจุบัน คิด แค่มันเจริญก็เจริญขึ้นพูดให้ดีก็จะดีขึ้น ทำให้มันมีประโยชน์ก็จะมีประโยชน์มากขึ้น ชะตาเราเป็นคนสร้างมัน แล้วก็ชะตาเราก็เป็นคนเปลี่ยนมัน และเรานั่นนะก็เป็นผู้ไปรับชะตาของ สิ่งที่เราทำไว้ อาตมาไม่มีความสงสัย แต่ว่า ใครบอกทำดีไม่ได้ดีแล้ว อาตมาว่าคนนั้นอ่อนแอ หรือคนนั้น ยังไม่ศรัทธา ในความจริง เราไปเห็นฉากสั้นๆว่าคนทำไม่ดีได้ดีคนทำดีไม่ได้ดี คนทำดีถูกรังแกคนทำชั่วกับ มีคนเอาใจฉากสั้นๆอาจจะใช่ แต่ถ้าเป็น ฉากยาวๆแล้วไม่ใช่นะ พระพุทธเจ้าตรัสยังไงก็เป็นเช่นนั้นทำดีย่อมได้ดีเพียงแต่ว่าความดี มันอาจจะยังไม่ปรากฏให้คนอื่นเขา ไปจักชัดแต่ความดีมันก็เกิดในตัวเรา อาตมาเลยไม่ไม่ต้องถามว่าทำดีแล้วได้ดีไหมหรือว่าทำดีแล้วได้อะไรไหม ใจเรามันมันได้แล้วล่ะ งั้นอาตมาออกธรรมสัญจร อาตมามันก็ไม่ได้หวังสิ่งอื่นใดนอกจากว่าได้เกื้อกูลช่วยเหลือเพื่อแผ่ ญาติโยม ในฐานะของพุทธบุตรองค์หนึ่งที่อยู่ในโลกนี้พอมีประโยชน์ให้กับ สังคมประเทศชาติ ของเราบ้างไม่มากก็น้อย ดีกว่าที่เรา คิดว่าตัวเองดีแล้วก็ไม่ทำอะไร ฉะนั้นความดีมันต้องทำด้วย นะต้องพูด ต้องคิดด้วย อ่ะเดี๋ยวอาตมาจะให้วิทยุโยมก็ไว้ฟังนะนะ ก็เสียบไฟ เสียบแล้วก็ชาร์จไปในตัวนะมีถ่านแห้ง เวลาเปิดก็เลขหนึ่งสวดมนต์เช้าแปลเลขสองสวดมนต์เย็นแปล นอกนี้ก็บรรยายธรรมะ บันทึกไว้ที่สามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงนี่คือแฟลชได้ เวลาเปิดก็ใช้สวิตช์ในเปิดไง อันนี้ทำวัดเช้าเลขหนึ่ง เวลากดกดใกล้ๆจะได้อ่าน ถ้ากดไกลอาจจะไม่อ่าน
โย โส
ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ จะได้สวดมนต์ต่อไป ชอบไหมไง
ตอบไหม
โต เยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโตเห็นไหม จำไม่ได้ยกมือไหว้เองเลยแน่สัญญาเก่ามีอยู่ มายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอัตถิ
อิเม
พอกดพอเปลี่ยนช่องก็เทศ หนึ่งกับสองเท่านั้นที่สวดมนต์นะ
ค่ะ
เช้ากับเย็น เนี่ยรู้ด้วยนะพอเสียงสวดมนต์ยกมือไหว้
ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่
ทีวันพระก็พาแกไปใส่บาตร
อ่า รู้เลยนะ
ฤดูกาลก็จะเปลี่ยน
อ่าฟัง
ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เก่งนะเนี่ยพอรู้เสียงธรรมะ
จากฝนมาหนาวจากหนาวมาร้อนจากร้อน มาฝนก็สลับ
ปิด เปิด ปิด
ค่ะ
ถ้าอยากให้ดังก็เร่งอีก
ค่ะ
อ่ะ แบนแล้วโยมสวดมนต์อะไรได้บ้างไหม
มันสวดได้เป็นบาง
แบน
บางครั้งก็ได้แต่ทีนี้แบบว่าติดกับคนแก่นะบางทีหลงลืม
อ่านี่
พุทโธ
นะพุทโธพุทโธนะหัดท่อง
ค่ะ
อิติปิโสท่องได้ไหม
ได้
อ่าไหนท่องให้ฟังไหม
แต่ไม่จบอะสิ
อ่าไม่จบ อ่าไหนลองท่องดูเอาได้ได้เท่าเลย
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธอะไร
วิชา
วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรว่าไม่ได้
ปุริปุริ
ปุริสธรรมมาสารถิสานัง
มัสสา สัทธา
สถานังว่าไม่ได้แล้ว
สัทธาเทวะเอาอีกหน่อยหนึ่ง
ไม่ได้แล้ว
สัทธาเทวะมนุสสานัง
มันลืมไปหมดละ
จะจบแล้วเอาให้จบสัทธาเทวะมนุสสานัง
สถา
อ้าว
เทวมนุษย์สานังตาก็ไม่ค่อยดีอะ
อ้าวพุทโธ
พุทโธถึงไหนละ
ภควาติจบแล้วนี่ท่องหนึ่งเอาไหน เอาแบมือ เอาไหนท่องดูสิ เอาเปิดท่องเนี่ยเนี่ยให้ตั้งนะโมสามจบสามครั้ง
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ให้ถือ ไตรสนาคมเป็นที่เป็นสรณะยึดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้วก็นี่คุณของพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ให้ท่องทุกวัน
ค่ะ
นะถ้าอยากรู้ความหมายก็ไป ฟังวิทยุเนี่ยจะมีแปลให้ฟังเรื่อยๆนะ
ค่ะ
จะรู้ความหมายว่าพระพุทธเจ้ามีพระปัญญายังไงมีพระธรรมบริสุทธิ์ยังไงคำสอน ให้เราน้อมเข้ามายังไงพระสงฆ์คือผู้ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนนะ และเรื่องนี้เป็น เราถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถ้าโยมถือเอางี้นะ ให้เราอยู่ในศีลอยู่ในธรรม แล้วก็ ไม่ประพฤติผิด ให้มีศีลห้าเป็นหลักเนี่ย แค่นี้ก็ไม่ตกอบายภูมินะเอาครับ คนที่มีศีลนะญาติโยม
คือคนที่ละอายชั่วแล้วก็กลัวบาป ไม่ว่าใครนะ ถ้ามีศีลจริงนะจะละอายชั่วกลัวบาป คนมีศีลเนี่ย ก็มีเทวธรรมอยู่นั่นเอง คนที่ไม่มีศีลโหดเหี้ยมอำมหิตทำลายเบียดเบียนผู้อื่นคิดแต่ผลประโยชน์ส่วนตนไม่ได้คิดถึงใจผู้อื่นเนี้ย คนแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นคนที่ไม่มีความละอาย อยู่ไปก็มีแต่ ทำร้ายตัวเองด้วยนะ ฉะนั้นคำว่าศีลสมาธิปัญญาเนี่ย มันเป็น สิ่งที่มนุษย์ไม่มีไม่ได้นะ ศีลห้าเป็นพื้นฐานต้องมี แต่ถ้าเราต้องการศีลที่ละเอียดไปอีกแล้วก็ศีลแปด ปฏิบัติ และสิ่งที่เราปฏิบัติก็คือเราปฏิบัติตัวให้อยู่ เขาเรียกตั้งตนไว้ชอบ แล้วก็ ภายในนะมีโยนิโสมนสิการะ ตั้งโดยแยบคายว่าเราจะไม่ ทำสิ่งที่ ให้อกุศลจิตเกิดขึ้นให้กุศลจิตเกิดขึ้น เราคิดอยู่ข้างในดีๆ ให้เป็น ตอนนี้อาตมาบอกเลยว่า เมื่อก่อนคำว่าคิดดีพูดดีทำดีเราฟังผ่านผ่านหู แต่วันนี้อาตมารู้ ใจมันรู้ไปแล้วไง ว่าคิดดีเป็นยังไงพูดดีเป็นไงทำดี ทำยังไงเนี่ย ใจเรารู้อยู่ สติมันระลึกได้แล้ว อาตมาจะบอกกับพระอยู่ทุกวัน สี่ห้าวันนี้สติได้หรือยัง สติได้หรือยัง ตอกย้ำทุกวัน เพราะอะไรรู้ผิดรู้ถูกรู้ดีรู้ชั่ว รู้บุญรู้บาป รู้นรกสวรรค์ เรารู้ยัง ถ้ายังไม่ระลึกได้อยู่ เป็นคนดีไม่ได้หรอก มรรคผลเจริญไม่ได้หรอก เพราะยังเป็นคนเลอะเลอะเลือน เป็นคนวิปลาสอยู่นะคลาดเคลื่อน อ้าวก็สมควรนะญาติโยมเดี๋ยวเอาข้าว เดี๋ยวงั้นให้ประหยัดข้าวเอามาสิบลูกเลย สิบลูกจะได้ทานเยอะเป็นข้าวหอมมะลิ เอาไว้ต้มข้าวต้มให้คนป่วยกินได้เออมีมีกับข้าวอะไรมา เออมีกับข้าว
ไปต้มข้าวต้มกินข้าวหอมมะลิ
อ๋อนิยมคนภาคไหนนะ
คนเนี่ยแหละสระบุรีนี่แหละจะพูดภาษายวน
อ๋อ ภาษายวน
ยวน
นี่มีเสื้อ สโลงผ้าถุง เอาไว้นุ่งใหม่ เอาเสื้อ เออปีนี้โยมวันมุทิตาเขาจะมาจัดยี่สิบเจ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะวันอาทิตย์ ตรงกันวันอาทิตย์ยี่สิบเจ็ดตุลานะปีหกเจ็ดนะ ยี่สิบแปดไม่ได้จัดนะจัดยี่สิบเจ็ดปีนี้นะ ก็ให้ฟังเป็นปีๆไปปีนี้นะยี่สิบเจ็ดตุลาวันอาทิตย์ นะ จัดยี่สิบเจ็ดตุลาปีหกสิบเจ็ดนะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปีนี้นะจัดยี่สิบเจ็ด เอานี่เอาเสื้อผ้ามาเลยนี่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  เอาใส่สวยๆเลยนี่นี่หนึ่ง อ่านี่สอง นี่สามโอ้โหสี่ โอ้โหห้า หกโอ้โหเสื้อหกตัวเลยนี่ อ้าวของโยมจะใส่แบบไหน อ๋อนี่ของโยมต้องอย่างนี้เนาะ
อย่างเงี้ย
หก นี่
ลง
นี่กางเกงหนึ่งโอ้โหสอง สาม โอ้โหสี่ แล้ว ผ้าถุงอ่ะ เอามามา นี่ข้าวหอม ข้าวหอมมะลิ
หอมลูก
เอ่อนิ่มนิ่ม
แล้วคือผงสี
เอ่อนี่อะไรเอ่ยถุงมีมีมุ้งมีมุ้งแปดฟุต เอาไว้ไปกลางนะ
เยอะจังเลย
อะไรยุงเยอะเหรอ พอไหม
อ๋อ
มันจะเจ้าอีกไหมมีนี่หลังหนึ่งแปดฟุต ของของโยมนอนนอนกับแม่ไหม
นอนกับแม่ค่ะหลังเดียวก็พอ
อ๋อ นอนหลังนึง แล้วแล้วของพ่อน่ะมุ้ง
พ่อนอนอยู่นู่น
แล้วแล้วมุ้งยังมีอยู่ไหมพ่อ
กลางมุ้งอยู่
อ๋อ
หูแกไม่ดีหรอกพ่อ
มียาหอมยาลมยาหม่อง อ่ามีปลา ปลาทอดปลาหมึก ปลากับข้าวปลาปลากระป๋อง ไข่ ไอ้นี่นี่นมไปไปไปบอกมีหมอน ผ้าห่ม เอารองรองเท้า แก แม่กินแล้วดีดีไม่ดีจะจำได้ก็ได้ลองดู พอสารอาหารครบแล้วอาจจะดีขึ้นดูได้ ได้ไหม
ใส่
เอาเอาแม่ด้วยเอาเบอร์สี่ไหม
ลองใส่สิใส่ดิ
ต้องเอาต้องเบอร์สี่หมด
แกกำลังเงาะ
เออ อ่า
เขย่าให้แม่กินทุกวันเช้าเย็น แม่จะดีขึ้น
เอาไหมสองถุงก็ได้นะเอามาบ้านนี้คนแก่จะเอาสองถุง นี่ถุงหนึ่งก็หลายร้อยกันน่าจะซื้อ หกเจ็ดแปดร้อยมั้ง โยมก็เอามา เห็นบอกกินแล้วแข็งแรง คนงานตามมากัน เห็นว่ากระเพาะ ผอมกินอะไรไม่ลงเลยให้กินนี่อ้วนขึ้นแล้ว เออเอารองเท้าให้ยาย นี่สวยๆเนาะ สวยไหม สวยเอาไป เออนี่
ให้พ่อกินด้วยนะ ให้พ่อกินกับแม่กิน
เออ
สองช้อนเอาไปน้ำสอง
เอาไป
เจ็ดช้อน
ใครอยากอยากจะไปลองไปซื้อกินดูก็กินนะแต่อาตมาไม่ได้โฆษณาให้นะเพียงแต่ว่าเขาถวายมาว่าดี เพราะออกไปธรรมสัญจรแล้วโยมก็ไปซื้อกินแล้วเขาก็บอกว่าดีก็เลย โยมที่เขาขายทราบเขาก็เลยมาถวายให้ ถ้าใครจะซื้อโยมต้องไปติดต่อเองนะแต่มาก็ไม่ก็ไม่ทราบติดต่อที่ไหนนะนะ ให้โยมรู้ยี่ห้อไปค้นหาเองกัน อ้าวสาธุนะเจริญพร